สื่อดังตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเห็นคุณค่าของเจสซี่ลินการ์ดและเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะพร้อมกับเพิ่มค่าเหนื่อยก้อนโตเพื่อหวังว่าเขาจะอยู่ต่อกับทีมต่อไป สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จำนวน 3 ปีให้กับเจสซี่ลินการ์ดปีกฟอร์มฮอตที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบยืมตัว ซึ่งลินการ์ดยังมีสัญญาเหลืออีก 1 ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจากการเล่นแบบยืมตัวกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเขาสามารถตะบันไปได้ถึง 9 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงแค่ 16 เกมให้กับต้นสังกัดชั่วคราว และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าลินการ์ดแสดงความต้องการที่จะอำลาปีศาจแดงเนื่องจากต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอแต่อย่างไรก็ตามเดลี่สตาร์สื่อชื่อดังรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะเก็บนักเตะเอาไว้เนื่องจากมีความเชื่อว่าเขาจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้อีกมากมาย จากรายงานระบุเอาไว้ว่าทีมของโอเลกุนาโซชาเตรียมยื่นข้อเสนอขยายสัญญาจำนวน 3 ปีพร้อมรับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นประมาณ 130,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และคาดว่าการเจรจานี้น่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนหน้า และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ